ครับมันนาด
สูงนะครับ
ลองทรงสูงนะครับ ตอนนี้จะตัดลงทรงสูง อ่า
ลองทรงสูงเนี่ยดูนะ
จัดไปครับ วิธีการลงทรงสูงก่อนเลยครับ
วิธีการลองทรงสูงเนี่ยใช้ปัตเตอร์เลียนเบอร์ศูนย์
ครับ
แล้วก็ลองทรงสูงมาตรฐานด้วย ไม่ใช่ลองทรงสูงธรรมดา
ครับ
โดยใช้หวีสร้างแบบเป็นตัวเก็บนิดหน่อย
ครับ
ดูนะฮะหนึ่ง วิธีขึ้นดูนะฮะจากจากคิ้วจากหูลองทรงสูงนี่ไถขึ้นไปเลยแบบนี้ปื๊ดเผินปัตเตอร์เลียนขึ้นมานิดนึงให้อยู่ราวๆระหว่างคิ้ว ปึ๊บแล้วก็เผินขึ้นมาเหนือริมใบหู
ชัดเจนครับ ชัดเจน
ชัดเจนนะฮะเหนือริมใบหู ลองทรงสูงปุ๊บดูนะฮะ ไม่นานดูนะฮะวิธีเอาหวีสร้างแบบนี้เอาตรงกลางหวีนะฮะเล็มฉาบขอบออกนิดนึง ที่มันเป็นขอบอะ นั่นเข้าทรงแล้วเห็นไหมครับ ทีนี้ดูต่ออีกว่าลองทรงสูงไถรอบหัวมันจะเป็นยังไง หนึ่งใช้ปัตเตอร์เลียนไถปื๊ดเผินปัตเตอร์เลียนขึ้นระหว่างกลางคิ้วมาหลังใบหูมากึ่งกลางใบหูเนี่ยดูนะฮะ ไถมาปื๊ด
อันนี้เราเอาฐานก่อนเนาะ
เอาฐานก่อน
รอบฐานรอบหัวก่อน
ด้านบนเดี๋ยวเราค่อยใช้หวีสร้างแบบเก็บเอา
ใช่ใช่
ดูนะฮะวิธีขึ้นมากึ่งกลางเหนือริมใบหูนี่เขาเรียกรองทรงสูงนี่
ครับ
เหนือริมใบหูไอ้เหนือใบหูนิดนึงแต่ไม่ต้องเหนือมากนะฮะ
ให้เหนือใบหูเนาะเหนือใบหูเนี่ย ครับ
นี่ดูฐานมันแค่นี้ดูฐานมันอย่างเดียวนะฮะ ปึ๊บลองทรงสูงดูนะฮะปึ๊ด ปึ๊ด
ใช้เบอร์อะไรครับนี่
ไม่มีเบอร์
อ่าเบอร์ศูนย์นะเบอร์ศูนย์
ถ้าเบอร์ศูนย์นี่คือรองทรงสูง
ครับ
ปึ๊บ ปึ๊บดูให้รอบนะฮะดูวิธีตัดง่ายๆปึ๊ด
ครับ
เหนือริมใบหู อืม ดูนะฮะปึ๊ด
เราจะกะไงครับ อันนี้จะได้ตรงกันเนี่ย มีวิธีการไหนที่จะได้รู้
วิธีการคือคือเหนือริมใบหู
ถ้าคนที่ยังไม่ชำนาญ
ยังไม่ชำนาญการนี่คือ
จะใช้หวีไง
ให้สังเกตหู
ใช้หวีไง
ใช้หวีนี่คือใช้กลางหวีแต่ให้อยู่ในแนวให้อยู่ในแนว
หรืออะไรก็ได้ อ่าให้ให้อยู่ในแนวใช่
กึ่งกลางใบหูเออที่จะเล็งแนวอ้าวนี่ดูวิธีแนวดูนะฮะ
ที่จะเล็งแนวอันนี้เนี่ยเนี่ย เล็งแนว อ่า
สมมุติว่ามาทางนี้เราก็เล็งแนวมาอย่างนี้เล็งแนวมาอย่างนี้
อ่าเราเล็งแนวมาก่อน
เล็งแนวมาอย่างนี้
นี่เล็งแนว
ถ้าไม่เป็นเลยทำอย่างนี้มันจะเก็บยาก
อ่ามันเก็บยาก
ทำอย่างนี้เก็บยาก
ใช่มันต้องเล็งแนวมาก่อน
ต้องเล็งแนวมาคือหมายความว่าเอาหวีสร้างแบบนี้ปาดให้เหนือริมใบหูมาก่อนอย่างนี้
ครับแล้วค่อยไถขึ้นมา
ทีนี้ถ้าคนเก่งเนี่ยทำอย่างนี้ปื๊ด ปื๊ดนี่เห็นไหมฮะปื๊ด
ครับ
ปื๊ดเมื่อกี้นี้
อันนี้บอกที่ว่าคนไม่เก่งอ่าคนที่ไม่เก่ง
บอกบอกวิธี คนไม่เก่ง
คนที่เริ่ม
ไอคนไม่เก่งให้ทำอย่างนี้ก่อนเหนือริมใบหูเนี่ยให้มันอยู่ในแนวเดียวกัน
อืม ครับ
ถ้าไม่เก่งจริงๆดูนะฮะ
ครับ
ใช้เบอร์หนึ่ง
ครับ
สวม ตัดไปเลยเหนือริมใบหู ถ้าไม่เก่งจริงเขาเรียกว่ามือใหม่หัดขับ
อืม อืม
ดูนะฮะเหนือริมใบหูเหนือริมใบหูใช้เบอร์หนึ่งสวมเลย
ครับ
อ่า ทีนี้พอเราเล็มมาอย่างนี้ให้อยู่ในเหนือริมใบหูเหนือริมใบหูแล้วหันมาดูนะฮะนี่ดูนะ
ครับ
ปึ๊บถ้าไม่เก่งนะ จากนี้มาหางคิ้วเห็นไหมฮะ
อืม วัดที่หางคิ้วนะครับ
มาที่วัดที่หางคิ้วเหนือเหนือคิ้วนิดนึง
ครับ อ่า เอาอย่างนี้จะได้เข้าใจง่ายแล้วว่าคนที่ไม่เก่งจะได้
อ่าทีนี้เข้าใจง่ายอืม สำหรับคนที่ไม่เก่ง
เรียนรู้ได้
อืม อย่างนี้ถ้าคนที่ไม่เก่ง นี่ทีนี้ก็ไถเบอร์หนึ่งไปเลยอย่างนี้ดูนะฮะ พอมาดูเสร็จปุ๊บเอาหวีใหญ่มาเก็บขอบ ดูนะฮะ หวีใหญ่นี่เก็บขอบอันไหนที่มันเป็นขอบหลังจากเบอร์หนึ่งแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะ
อืม
เก็บขอบพวกนี้เบอร์ถ้าไม่เก่งเนี่ยดูนะฮะเอาหวีใหญ่มาเก็บเก็บเก็บ
ครับ
เก็บให้มันกลมกลืนโดยไม่ให้มันเป็นพัก
ครับ
ง่ายไหมล่ะครับถ้าไม่เข้าใจ
ง่ายง่ายง่าย
อ่าทีนี้ถ้าคนเก่งทำใช้หวีสร้างแบบ หวีสร้างแบบเนี่ยเป็นหัวใจของช่างตัดผม เบาๆขึ้นไป เบาๆขึ้นไปเบาๆขึ้นไปด้านหลังหูกับปื๊ดใช้หวีสร้างแบบเก็บ หวีลงสองครั้งหวีขึ้นหนึ่งครั้งในขณะที่หวีลงไม่นำปัตเตอร์เลียนตัด ในขณะที่หวีลงไม่นำปัตเตอร์เลียนตัดในขณะที่หวีขึ้นนำปัตเตอร์เลียนตัดไปด้วย
ครับ ครับ
โดยสไลด์หวีเข้าไปนิดนึง นะฮะดูนะฮะขนอ่อนอย่างนี้ก็ไถปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมฮะรองทรงสูงนี่เหนือริมใบหู
ครับ
จำนะฮะเหนือริมใบหูนะรองทรงสูงนะ
ครับ ประมาณนี้นะครับ
ถ้าลองถ้าลองทรงต่ำประมาณนี้ครับเอาขนาดนี้เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ววิธีตัดครับ
เสร็จยังครับ ตอนนี้เสร็จแล้วเสร็จแล้วแล้วด้านบนด้านอะไรแล้วครับ แล้วแต่จะซอยยังไง
ด้านบนนี่
เราจะซอยแบบนี้
ด้านบนนี่เราใช้ปัตเตอร์เลียนเลย
ครับ
ดูนะฮะ
ครับ ข้างล่างเสร็จ
ความยาวของเขาเนี่ยขนาดนี้มันเป็นทรงความยาวพอดีอยู่แล้ว
ครับ
ความยาวมาตรฐานคือสองนิ้วถึง
ใช้แบตเตอรี่เก็บขอบนะครับนั่นนี่เลยเก็บขอบ
สองนิ้วครึ่งใช้ปัตเตอร์เลียนเก็บ ด้านบนเนี่ยเก็บอย่างนี้รองทรงสูง
ครับ ครับ
นี่เขาเรียกรองทรงสูงด้านบนความยาวหนึ่งนิ้วครึ่งถึงสองนิ้วแค่นั้นพอรู้เรื่อง
ครับ
จบนะครับ
จบครับ
อ่านี่คือการวิธีตัด
ครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์กันงาขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
ทีนี้ผมจะ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณอาจารย์กันงาและ
ทีนี้ผมจะโกนหัวนะครับเพราะเขาจะโกนหัว
นายแบบรูปหล่อนะครับผมครับ
อืมทีนี้เขาจะ